เมืองใต้ต้องเปลี่ยนฉายาแล้วครับฝนสิบนะแดดออกแค่สองเดือนครับโอ้ยพอพูดถึงเรื่องนี้นะหลายคนเนี่ยก็รู้สึกนะ มีอารมณ์แล้วบอกกันนะมีอารมณ์แล้วนะ ดูข่าวมาตั้งนานแล้วมีอารมณ์แล้ว เรื่องของคนที่เขากำลังค้นหาอยู่เนี่ยนะคนที่ถูก ทางการตามล่าอยู่ตอนนี้ครับนะมันมีอยู่แค่สองประเด็นเท่านั้นแหละครับนะ สวัสดีครับ เข้ามานะเพื่อที่จะทำการนะตอกเสานะที่ตั้งน้ำยางครับนะแต่ไม่ได้คลีนแล้วครับเป็นไงครับ โดนฝนถล่มอยู่ทุกวี่ทุกวันนะครับช่วงนี้ครับเป็นเอ้ยนะครับ ต้องเปลี่ยนฉายาอย่างที่บอกครับนะเมืองใต้เราวันนี้ เปลี่ยนเป็นยังไงนะเดี๋ยวมาฟังกันครับ ใช่แล้วครับนะ วันนี้นะเมืองใต้ต้องเปลี่ยนฉายาแล้วครับนะเมื่อก่อนก็บอกอะไร อ่าแถวจังหวัดระนองใช่ไหม ที่อ่าเขาตั้งฉายาไว้ให้ว่า ฝนแปดแดดสี่แต่ว่า <laughs> คือฝนตกฝนตกเสียแปดเดือนนะแดดออกสี่เดือนนะครับ นั่นนะเมืองระนองนะครับ แต่ ดินแดนเมืองใต้โดยรวมนะโดยเฉพาะไม่รู้ที่อื่นนะแต่บ้านผมนะครับนะ นะต้องให้ฉายาใหม่แล้วครับนะฝนสิบนะแดดออกแค่สองเดือนครับโอ้ยนะ คือยังไงครับพี่น้องครับ เนี่ยวันนี้ก็นะเป็นเดือน พฤศจิกายนถูกไหมครับ พฤศจิกาตันวานะถ้าหากว่าตันวานะแรงฝนแรงให้สัก กลางกลางเดือน นะก็จะย่างเข้าสู่มกรานะของปีใหม่นะครับ มกราเป็นไงครับไม่รู้ว่าจะจะแรงหรือจะตกอีกนะไม่มีใครรู้ได้นะครับ จากนั้นเป็นไงครับ ย่างเข้าสู่เดือนกุมภานะกุมภา นะยางนะบางพื้นที่ก็เริ่มที่จะปลัดใบนะครับ เนี่ยครับพอยางปลัดใบเป็นไงครับนะ ตามหลักการแล้วเนี่ยก็ต้องละเว้นใช่ไหม <laughs> ก็ต้องเว้นนะเว้นยางไปพักยางไปนะครับ แต่แนวโน้มนะผมว่าปีนี้นะอาจจะ ก็เรียกว่าอะไรตัดป่ายอดกันไปเลยทีเดียวเชียวนะครับนะเพราะอะไรครับเพราะว่าหยุดเยอะ หยุดเยอะกว่าตัดนะที่ผ่านมานะครับ แต่ที่แน่ๆนะพอฝนซ้ำนะฝนซ้ำมายาวนานไปเลยครับ สิ่งหนึ่งนะที่เห็นเริ่มเห็นชัดเจนแล้วครับโดยเฉพาะนะเมื่อก่อนเนี่ย ต้องยางอกร้อยแล้วครับนะถ้าฝนซ้ำอย่างเนี้ยก็จะโดนอะไรครับ โดนโรคใบร่วงนะเล่นนานนะครับ แต่เดี๋ยวเนี้ย นะสองห้าหนึ่งนะก็โดนด้วยแล้วครับนะเมื่อก่อนสองห้าหนึ่งไม่โดนนะแต่เดี๋ยวนี้โดนแล้วนะครับ แล้วยิ่งสามพันหนึ่งเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยครับนะ นะใบเนี่ยเริ่มที่จะรุงเรง นะครับนะ มาแล้วเนี่ยเวลาฝนตกซ้ำ นานหลายวันอย่างเนี้ยครับ มันก็จะทำให้พวกเชื้อโรคต่างๆเนี่ย นะโดยเฉพาะเชื้อใบร่วงเนี่ยชอบมากนะครับกับบรรยากาศแบบนี้ครับนะตอนนี้นะ ถ้าเรามองนะก็ จะเห็นแดดนะท้องฟ้าเริ่มที่จะดูเหมือนว่าจะเปิดนะครับ แต่อย่างนี้เลยครับ นะบ้านผมเนี่ย ตกประมาณตีหนึ่งตีสองมาสองสามคืนแล้วนะครับนะ เป็นการตกอะไรตกปล่อยๆนะครับนะถ้าเป็นภาษาใต้บอกว่าตกเซ็กๆนะครับ <laughs> ตกเซ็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 กนะครับนะลากตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองนะยันรุ่งเลยนะครับ พอรุ่งไปไหนครับ พอรุ่ง นะตอนเช้า นะก็เห็นแดด โอ้ยนะเป็นอย่างนี้มาหลายวันแล้วครับนะ สองสามสี่วันแล้วนะครับ ก่อนหน้านู้นนะก่อนหน้านู้นก็มีการตกแบบถล่มทลายเลยนะตกหนักนะครับนะในช่วงตอนกลางวันนะครับ พอตอนเย็นก็เริ่มที่จะแรงไปนะก็มีพี่น้องนะ ก็เรียกว่าอะไร ขึ้นไปไปแค้นยางนะไปโจบ้างนะครับนะ แต่หลังจากนั้นมานะ สองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยนะโดนถล่มตอนกลางคืนเลยครับนะตอนตีหนึ่งตีสองนะตกปล่อยๆเนี่ยตั้งคืนนะครับนะก็ไม่ได้กรีดแล้วครับนะ คือพี่น้องชาวสวนยางนะครับนะ ก็บอกว่าราคายางนะไม่ดี ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ขอให้ได้กรีดนะครับนะ ราคายางถึงจะดีแค่ไหนนะหากไม่ได้กรีดก็จบกันพอดีนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย การได้กรีดเนี่ยมันก็ถือว่า นะเป็น อะไรที่ พอที่จะไปได้เรื่อยๆนะถึงแม้ว่าราคายางไม่ดีนะครับแต่ให้ได้กรีด แต่ถ้าตั้งได้กรีดตั้งราคายางดีอันนี้ถือว่าโคตรดีนะครับ ถ้าแถวบ้านผมนะช่วงนี้ก็เทวดาสั่งแม่กรีดนะครับ <laughs> เพราะว่าฝนตกนะตอนดึกๆนะครับ แต่ถ้าเป็นพี่น้องที่แถวแถวเทือกเขาบรรทัดเป็นไงครับโอ้ยนะช่วงนี้ โดนเจ้าหน้าที่ไม่ให้กรีดครับ แต่ก็ฝนก็ตกด้วยนะแต่อย่างที่ผมบอกครับถึงแม้ว่าฝนจะตกนะบางทีก็พี่น้องสวนยางเนี่ยก็สามารถขึ้นที่ไปไปโจนะไปแค้นได้บ้างนะครับนะ คือคนกรีดยางครับนะแต่หากว่าไม่ได้กรีดยางหลายๆวันเนี่ยมันก็มีปัญหาในเรื่องของค่าใช้จ่าย นะในชีวิตประจำวันละครับนะ เพราะฉะนั้นนะครับ นะพี่น้องที่ไม่ได้กรีดยางแถวเทือกเขาบรรทัดเนี่ยถ้าได้มีการช่วยเสริม นะ ก็เรียกว่าเสริมแล้ว นะเสริมรายได้ให้บ้างก็ดีนะงบงบงบไปเยอะงบออกไปเยอะแล้วนะ <laughs> ตายพี่น้องสวนยางได้บ้าง ก็ดีนะผมว่านะโอ้ พอพูดถึงเรื่องนี้นะหลายคนเนี่ยก็รู้สึกนะ มีอารมณ์แล้วบอกกันนะมีอารมณ์แล้วนะ ดูข่าวมาตั้งนานแล้วมีอารมณ์แล้วนะครับนะ โอ้ยพี่น้องครับนะได้จะพูดถึงเรื่องนี้นะเรื่อง เรื่องของคนที่เขากำลังค้นหาอยู่เนี่ยนะครับเราอย่าไปเอ่ยชื่อนะ แต่ผมพูดอย่างนี้หลายคนรู้แน่นอนนะครับนะ คนที่ถูก ตั้งการตามล่าอยู่ตอนนี้ครับนะ มันมีอยู่แค่สองประเด็นเท่านั้นแหละครับนะ ในฐานะที่ผมเนี่ย ก็เคยเป็นคนอยู่ในป่านะอยู่ในป่ามา ก็เป็นขึ้นค่อนชีวิตก็ว่าได้นะครับนะ ตอนวัยรุ่นเนี่ยไม่ได้เห็น ศรีวิไลกับกับเขาเท่าไหร่หรอกครับนะส่วนใหญ่ก็จะใช้ชีวิตในป่าซะเยอะนะ มาโม้กันหน่อยครับโม้กัน คือพี่น้องครับ การอยู่ในป่าเนี่ยครับนะ ต่อให้เรามีวิชาติดตัวมากน้อยแค่ไหนล่ะครับนะ คือแน่นอนนะการมีประสบการณ์ในป่าเนี่ย มันก็อาจจะช่วยเราเนี่ยสามารถอย่างรู้ ถึงลักษณะพื้นที่ ถึงลักษณะการที่จะต้องเดิน หรือว่าต้องใช้ชีวิตชั่วคราว ได้ยังไงนะครับ แต่อย่าลืมนะครับการเข้าไปใช้ชีวิตกับการโดนล่า มันคนละอย่างกันครับ นะ คนที่ถูกล่าอยู่เขาไม่มี จิตอารมณ์ที่จะมานั่งโอ้ยนะมันมานั่งวิเคราะห์ว่าตรงนั้นอย่างนั้นตรงนี้อย่างนี้หรอกครับนะไม่มีทางนะครับ เพราะฉะนั้น คนที่กำลังถูกล่าเนี่ย นะครับ นะไอ้เสือเนี่ยไอ้เสือ ผมเนี่ยสันนิษฐานไว้ให้สองทางนะครับนะทางที่หนึ่ง คือไอ้เสือเนี่ยลงจากเขาไปนานแล้ว <laughs> ตั้งแต่วันแรกที่ปะทะกันนู่นแหละครับ นะ เขาไม่มีใครอยากจะติดอยู่ในวงล้อมในป่าหรอกครับ เชื่อผมไหมนะนี่ไหนไงนะไหนไงนะแต่ไปไหนไม่รู้เนาะอันนี้อ่าเอาเองสิโอ้ยมันถามเรา <laughs> นะ เจ้าหน้าที่ดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวโทรศัพท์สายด่วนมาตามเอ้ยหนีไปไหนเนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับ ก็มีทางไหนไปได้บ้างล่ะ คนชำนาญพื้นที่อ่ะ นะครับเขารู้หมดแหละ ซอกซอยในป่าป่านี่ไปเชื่อมตรงโน้นตรงนั้นตรงนี้นะ ที่อันตรายที่สุดนะยังเป็นที่ปลอดภัยที่สุด นะและตรงไหนมันอันตรายน้อยอันตรายมาก นะ เนี่ยมันก็มีปัญหาอยู่ในการ เจ้าหน้าที่นะคนที่ทำเนี่ย อาจจะคาดคะเนอะไรผิด ไปหรือเปล่านะครับนะนี่นี่คือหนึ่งคือเขาไม่ได้อยู่บนเขาแล้วนะครับไอ้เสือ ไม่อยู่แล้วบนเขา ไปนานแล้วนะครับครับประเด็นที่สองครับนะ ถ้าหากยังอยู่บนเขานะครับ ก็มีคนกุมอยู่แล้ว <laughs> พูดอย่างนี้นะ นะพูดอย่างนี้อันตรายเปล่าเนี่ยนะ
Oh no.
แต่เรามาวิเคราะห์นะวิเคราะห์เฉยๆนะ ถ้ายังอยู่บนเขาหรือว่าอยู่ในพื้นที่นะก็มีคนกุมอยู่แหละครับนะ ถ้าผมฟังข่าวนะตั้งแต่วันแรกที่เขาวันสองวันแรกที่เขาเริ่มบอกไปเจอตัวแล้วเกิดการปะทะขึ้นนะครับ นะแล้วก็หลังจากนั้นนะมีการไล่ล่าเต็มกำลังนะครับ ก็บอกวันพุธ เดี๋ยววันพุธ นะเจอตัวแน่นอน เนี่ยผมอัดคลิปอยู่นะตอนนี้สักประมาณบ่ายสองบ่ายสองกว่าๆนะครับของวัน พุธนะ ของวันพุธที่สิบห้านะครับเดือนพฤศจิกายน <laughs> อุ้ยละเอียดเลยนะ ก็ นะ คือ ถ้าหาก มีการเจอตัวจริงๆวันนี้นะถ้าหากว่ามีการเจอตัวตาม ตาม ที่เคยพูดกันเอาไว้นะ วันนี้นะ นักข่าวก็คงจะได้ออกข่าวนะว่า เจอตัวไอ้เสือนะครับนะ เจอตัวไอ้เสือแล้วนะนอนหมดสติอยู่ท่าข้างโกดอิน <laughs> ถ้าเกิดออกข่าวอย่างนี้พี่น้องครับเชื่อผมเลยว่า ไอ้เสือโดนควบคุมตัวตั้งแต่วันโน้นแหละครับนะแต่ นะมีการเล่น เขาเรียกอะไรเล่น เล่น ซีรีส์ <laughs> หนูไล่แมวอะไรอย่างเนี้ยครับนะก็โอเคละนะได้ฝึกกำลังพลได้ฝึกนู่นได้ฝึกนี่ได้โอ้ยเขาว่ากันไปนะงบเปิดงบงบเอ่ยอะไรเอ่ยก็ นะโอ้ย วิเคราะห์วิเคราะห์ กลัวจะเข้าคุกเหลือเกินโอ้ยพูดกันไปเลยครับพี่น้องครับเนี่ยครับคนไทยเรานะ เป็นไงครับนะบางทีประสบการณ์น้อยๆเนี่ยไปเดินในป่าเนี่ยอย่าลืมนะฮะ ศอกก็ป่า วาก็ป่านะครับ ป่าไม่ใช่ที่ใครจะไปเดินเล่นก็ได้นะครับ หากผู้ไม่มีความชำนาญนะ สิงสาราสัตว์นะเสือช้าง บางที นะมันเป็นสัตว์ตัวใหญ่นะเจอมันก็น่ากลัวเลยครับแต่การที่จะเจอสัตว์เหล่านี้ มัน มันก็โอกาสน้อยนะ แต่ไอ้พวกสัตว์ตัวเล็กๆนะครับ ส่วนใหญ่นะมนุษย์เรามักจะมองข้ามมันนะครับ สัตว์ตัวเล็กๆไม่ว่าจะเป็นพวก งูเงี้ยวเขี้ยวขอ นะเป็นไงครับเจ้าหน้าที่คนหนึ่งนะโดนต่อ <laughs> โดนต่อต่อย ต่อมันมีอยู่สามรูปแบบในการทำรังของมันนะครับ แบบที่หนึ่งนะมันอยู่บนต้นไม้ นะ แบบที่สองเนี่ยอยู่บนดินเลยนะครับ ไม่ใช่ต่อโพรงนะครับไม่ใช่ต่อรูนะฮะ เป็นต่อที่อยู่บนต้นไม้นี่แหละแต่มันไม่อยู่มันดันมาทำรังบนดินนะครับ เดินเข้าไปไม่รู้ธรรมะทาเรือไปจุดรังมันเรียบร้อยครับ เดินไปเตะรังมันเนี่ยโอ้ยมันรุมกันต่อยนะ มาเรียบร้อยครับนะจักกระเดวเลยจะบอกให้นะบางคนถึงตายนะนะจะบอกให้นะครับ แล้วก็จะนิดหนึ่งมันก็อยู่ในรูในโพรงนะครับนะมันก็มีรูมีโพรงของมัน พวกตอเนี่ย ถ้าไม่ไกลไปทำให้รังมันเกิดสั่นไหวหรือว่าไปกระทบรังมันนะมันก็ไม่ทำอะไรไกลแล้วครับนะ แต่ ต่อที่อยู่บนต้นไม้นะก็ไม่ไปดึงเถาวัลย์นะไม่ไปเที่ยว สับต้นไม้ที่บังเอิญว่าต่ออยู่ก็ไม่เป็นไรนะ แต่ต่อที่อยู่บนดินนะครับ นะเดินเข้าไปไม่ดูไม่ตันดูอะไรนะไปจุดรังมันเรียบร้อยนะก็โดนอย่างเจ้าหน้าที่คนหนึ่งนะ เกือบตาย ก็เป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันนะครับนะทางเจ้าหน้าที่นะแต่ อย่างที่ผมบอกครับนะ เรื่องของไอ้เสือเนี่ยนะครับนะมีอยู่สองประเด็นแหละครับ หายช่อยไปแล้ว กับไม่รู้ว่าใครเล่นเกมอะไรนะอันนี้คอยดูกันแล้วกันนะครับนะ แต่ผมเชื่อนะอกเจ็ดวันแล้วคนเรานะ นะคือการหนีนะการหนีกับการไปใช้ชีวิตมันคนละอย่างกันนะครับ คนที่เดินป่าหลายคนเนี่ยก็บอกว่าโอ้อยู่ได้อยู่ได้ไอ้นั่นนะมันอยู่ได้อยู่ได้เพราะ เพราะอยู่โดยไม่ต้องหนีไกลครับแต่เนี่ยหนี นะ นะมันไม่มีใครอยากติดวงล้อมอยู่ในป่าหรอกครับนะ ไม่รู้นะก็คิดกันเอาเองแล้วกันนะ โอ้ ลากลากเรื่องไอ้เสือซะยาวเลยนะ โอเคครับก็นะมันเป็นมุมมองถือว่าเป็นมุมมองมุมหนึ่งก็แล้วกันนะจาก คนที่เราก็ติดตามข่าวอยู่นะโอ้ ก็อย่างที่ผมบอกครับ เมืองไทยวันนี้นะฝน ฝนสิบนะครับแดดสอง <laughs> ในหนึ่งปีนะครับนะ คือ ก็เคยมีพี่น้องท่านหนึ่งนะถามผมมาว่า ในเรื่องของปลูกยางนะ กับปลูกปาล์มนะครับเนี่ยครับ ก็คืออาชีพเสริมนะครับพี่น้องพี่น้องชาวสวนยางเวลาเจอฝนมรสุมดูฤดูมรสุมมั่วอย่างนี้ครับนะมันมั่วนะครับ <laughs> มันตกมั่วนะครับ เพราะฉะนั้นมัน นะ มันก็ไม่ได้กรีดยางรายได้เราก็ขาดหายไปนะครับ ก็ ถ้าเรามีที่ มีที่ พอที่จะแบ่งไปปลูกปาล์มได้มันก็ดีนะครับ แต่มีพี่น้องถามผมว่าปลูกยางปลูกปาล์มอะไรดีกว่านะมันมันดีทั้งคู่นะครับนะ แต่เพียงแค่ว่าสวนปาล์มนะครับพี่น้องครับ มันต้องคำนึงถึงสองสามอย่างนะถ้าเราจะปลูกปาล์ม คือพี่น้องที่ปลูกปาล์มอยู่แล้วเนี่ยเขาก็นะคุ้นชินกันอยู่แล้วล่ะนะแต่เพียงแค่ว่าคนที่กำลังจะตัดสินใจเนี่ยนะ คือหนึ่งเลยครับ ต้องอยู่ใกล้ถนนนะครับถนนสามารถจะเข้าไปไปได้โดยที่ไม่ผ่านทางของไกลเยอะนะ นะเพราะว่าการ การบรรทุกตะไลปาล์มในวันข้างหน้ามันต้องใช้การวิ่งอยู่ประจำนะครับนะ มันมันผิดครับการที่เราไปขอทางเขาเพื่อ เพื่อนำไม้ยางออกจาก ออกจาก สวนของเรานะมันแป๊บเดียว แต่ ถ้าเราปลูกปาล์มนะแล้วเราเราไม่มีทางเป็นของตัวเองอะบางทีมันก็ต้องเคลียร์กันเยอะนะ <laughs> นะนั่นหนึ่งแล้วนะสองก็คือ อุปกรณ์ครับ อุปกรณ์ในเรื่องของการบรรทุกทลายปาล์มอย่างนี้ก็ต้องมีรถนะ ถ้าหากว่าเราไม่มีรถ เราก็ต้องไปจ้าง จ้างคนอื่นแต่คนอื่นก็มาหารเราอีกแล้วนะครับ แต่แน่นอนครับ ปาล์มเนี่ย ถ้าหากว่าเป็นสิบไร่ขึ้นไปเนี่ยครับนะ บางทีการทำคนเดียวก็ไม่ทันหรอกครับนะก็ต้องมีการจ้างนะจ้างแตงตะลายปาล์มนะครับ มันก็ต้องมีบ้างนะ มีแตง แตงตะลาย เขาเรียกว่าอะไรแล้วก็เก็บ ตางของมันนะนะ นะมันก็ต้องนะมันก็ต้องมี มีการว่าจ้างกันนะครับเป็นธรรมดาอันนี้นะครับ แต่เป็นไงครับ ผลผลิตนะฝนตกก็ไม่เป็นไรครับ ตางเข้าถึงเรามีรถนะเราก็สามารถที่จะ ได้มีรายได้เสริมในฤดูในฤดูเนี่ยฤดูฝนตกอย่างนี้ได้นะครับ แต่ว่า ถ้าเราจะปลูกปาล์มเนี่ยเนื้อที่มันก็ต้องใช้เยอะนะครับผิดกับปลูกยางนะ บางทียางนะมันมันใช้เนื้อที่น้อยกว่านะครับมันก็ได้จำนวนต้นแล้วนะครับ ส่วนสวนยางเป็นไงครับ ถึงแม้ว่าเราไม่มีตางเป็นของตัวเองรถใหญ่ๆวิ่งนะครับ ตอนปลูกเราก็สามารถปลูกตาเขียวได้ถูกไหมครับ พอปลูกแล้วนะก็เป็นไงครับ ผลผลิตมันก็บรรทุกมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะ เหมือนแต่บ้านผมเนี่ย บ้านผมขายน้ำนะครับพี่น้องครับขายน้ำยางนะ ใส่กระสอบนะน้ำยางใส่กระสอบแล้วบรรทุกออกมานะขี่มาทางล่องยางสบายเลยนะครับ แล้วก็โน่นเลยครับ กว่าที่จะใช้รถใหญ่เข้าไปเกี่ยวข้องก็ โน่นตอนล้มไม้ยางนู่นแหละนะครับนะ ไอตอนล้มไม้ยางบางทีเราอาจจะไปก่อตางถ้าเราอยู่ด้านในนะถ้าเราอยู่ด้านในแล้วเราไม่มีตางของเราอ่ะเราก็สามารถ เจรจากับเจ้าของต้นตางนะครับเพื่อที่จะ นำไม้ยางเราออกมานะก็ พูดคุยกันนะเสียค่าเสียอะไรก็ว่ากันไปนะครับนะ <laughs> เนี่ยครับพี่น้องครับ สิ่งที่ต้องคำนึงนะครับในเรื่องของการที่เรา จะมีที่ดินหรือว่าเราจะปลูกอะไรก็แล้วแต่นะมันต้องคำนึงสิ่งนี้ด้วยครับ ตางนะครับ ตางเนี่ยสำคัญสำคัญกว่าสิ่งอื่นเลยนะครับ หากเราไม่มีตางเนี่ยเรียบร้อยนะครับนะมันก็ลำบากนะครับ ครับวันนี้เนี่ยพูดคุยกันซะยาวเลยนะครับนะ นานๆนะวันนี้ก็ไม่ค่อยได้อัดนะคลิปเพราะว่า เนี่ยนะคลึ้มมาอีกแล้วนะครับนะฝนกำลังจะตกอีกแล้วเมื่อกี้มันตกหายตกหายอยู่อย่างนี้ครับนะ ทั้งวันนะครับ แล้วก็ไปโน่นแหละตอนกลางดึกตอนกลางดึกก็ปล่อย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 นะครับ โอเคครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับนะก็มี ในเรื่องของการคุยทั่วไปนะครับสำหรับคลิปนี้ โอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับคนที่เข้ามาใหม่ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามอยู่แล้ว พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ถ้าพี่น้องสนใจเรื่องราวเพิ่มเติมก็สามารถกดดูสองคลิปนี้ได้นะครับ และถ้าพี่น้องอยากดูคลิปและ playlist เพิ่มเติมก็สามารถกดดูได้ที่โลโก้นี้นะครับ เพราะมีทั้งตำนานสวนและตำนานไม้ แล้วไว้พบกันครับ
รับรองว่าคลิปนี้สนุกครับ